อีกหนึ่งเรื่องสำคัญครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้บ้านเฮาสิเข้าสู่ของช่วงฤดูฝนแล้ว แต่ในเรื่องของฝุ่น PM สองจุดห้า ทางรัฐบาลก็ยังคงให้ความสนใจอย่างต่อเนื่องครับ ซึ่งทางรัฐบาลเองก็ได้เดินหน้าจับมือกับภาคเอกชนและกับประชาชน ใส่มาตรการครับสู่ลดฝุ่น PM สองจุดห้า ด้วยแนวคิดใหม่ผนึกกำลังทุกภาคส่วน พร้อมสิทธิประโยชน์ทางภาษี หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รายละเอียดสิเป็นอะไรติดตามได้จากรายงานครับ
หากเราจะพูดถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมที่กระทบต่อคุณภาพชีวิตของคนไทย คำตอบหนึ่งที่ทุกคนนึกถึงก็คือฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM สองจุดห้า คณะรัฐมนตรีในการประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีมติเห็นชอบ เจ็ด ข้อเสนอการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า ของสำนักงานกพร และหนึ่งในข้อเสนอที่สำคัญคือการขยายผลการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า ให้เกิดความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ด้วยการนำมาตรการส่งเสริมการลงทุนเพื่อพัฒนาชุมชนและสังคม หรือมาตรการ BOI มาใช้เป็นแรงจูงใจ ภาคเอกชนจะจับคู่ความร่วมมือหรือแมทชิ่งกับองค์กรท้องถิ่น วิสาหกิจชุมชน หรือกลุ่มเกษตรกร เพื่อออกแบบโครงการกิจกรรมให้ตรงกับปัญหาจริงของแต่ละพื้นที่ โดยมีพื้นที่เป้าหมายคือ สิบสี่ กลุ่มป่าที่มีความเสี่ยงและมีจุดฮอตสปอตสูง พร้อมด้วยพื้นที่การเกษตรในจังหวัดที่ประสบปัญหาหมอกควันซ้ำซาก มีภาคเอกชนหลายแห่งแจ้งความประสงค์เข้าร่วมมาตรการ BOI เพื่อลดฝุ่น PM สองจุดห้า และที่สำคัญ ภาคเอกชนจะได้รับสิทธิประโยชน์ยกเว้นภาษีเงินได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุน ผู้ที่สนใจสามารถศึกษารายละเอียดเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการลดฝุ่นได้ที่แพลตฟอร์ม PM สองจุดห้า Matching โดยสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ได้เลย อากาศดีเริ่มได้จากความร่วมมือของทุกคน การเริ่มต้นในวันนี้คือพลังสำคัญที่จะทำให้ประเทศไทยหายใจได้เต็มปอดอีกครั้ง